สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัว วันนี้เสือนำเสนอมีดแหนบรถยนต์สร้างเป็นมีดที่คมที่สุด ราคาเพียง
600 บาทครับ
เล่มที่ 1 นะครับ เป็นบังตอปลายแหลมนะครับ สวาบ เล่มที่ 2 ครับ คมจัดมากเลยนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ เป็นบังตอนะครับ สับกระดูกสับหมูนะครับ ใช้ในงานเทศกาลนะครับ ขึ้นบ้านใหม่หรือว่ากิจกรรมในชุมชนได้เลยนะครับ สับหมูได้สบายทั้งตัวเลยนะครับ เล่มที่ 3 ครับ เล่มที่ 4 ครับ ชุบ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 นะครับผมเล่มที่ 4 เล่มที่ 5 นะครับ เป็นมีดเหน็บครับ สวาบคมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่ 6 นะครับ เป็นทรงม้งครับ เล่มที่ 7 เป็นม้งหลังตรงนะครับผม ออกสามเหลี่ยมหน่อยนะครับ เล่มที่ 8 นะครับทรงม้งเหมือนกันครับสวาบสวาบสวาบเลยครับ เล่มที่ 9 ปลายแหลมนะครับ ครับผมจัดมากครับ เล่มที่ 10 นะครับ ออกซุยนะครับผม นะครับผม เล่มที่ 11 ครับ เล่มที่ 12 ครับมีดทำครัวครับผม เล่มสุดท้ายนะครับมีดทำครัวครับ มีดชุดนี้สร้างจากเหล็กแหนบมีทั้งหมด 13 เล่ม เล่มที่ 1 เป็นบังตอปลายแหลม 9 นิ้วนะครับความกว้าง 2 นิ้ว 3 หุนสัน 5 มิลนะครับผม เล่มที่ 2 เป็นบังตอยาว 8 นิ้วนะครับ ยาว 8 นิ้วกว้าง 3 นิ้วนะครับผม อีกเล่มหนึ่งนะครับผมยาว 8 นิ้วนะครับ กว้าง 2 นิ้ว 7 หุนนะครับผม สัน 6 มิลนะทั้งคู่นะครับผม เล่มที่ 4 7.6 นะครับ คมกว้างที่ 2.7 ยาวอยู่ที่ 7.6 นะครับ สัน 5 มิลนะครับผม เล่มที่ 5 นะครับ เป็นทรงเหน็บนะครับ 11.3 กว้าง 2 นิ้ว 37 มิลนะครับ เล่มที่ 6 นะครับ เป็นทรงม้งนะครับผม ปลายคีรีกุ้ง 11 นิ้วนะครับ กว้าง 1 นิ้ว 7 หุน สัน 6 มิลนะครับผม เล่มที่ 7 นะครับผม เป็นม้งหลังตรงนะครับ 10 นิ้วนะครับผม คมกว้าง 1 นิ้ว 7 หุนนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลเหมือนกันนะครับผม เล่มที่ 8 11 นิ้วนะครับ คมกว้างที่ 1 นิ้ว 7 หุน สัน 5 มิลนะครับ เล่มที่ 9 นะครับ ยาวอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะครับ คมกว้างอยู่ 1.7 สัน 6 มิล เล่มที่ 10 นะครับ เป็นทรงเหน็บหลังตรงนะครับ ออกซุยนะครับผม 11 นิ้ว 1 นิ้ว 7 หุนนะครับ สัน 7 มิล สันจะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ 11 เป็นทรงม้งนะครับผม ม้งสามเหลี่ยม 11 นิ้วนะครับ คมกว้าง 1.7 สัน 5 มิลนะครับผม 12 อยู่ 9 นิ้วครึ่งนะครับ คมกว้าง 1.6 สัน 5 มิล 13 อยู่ที่ 9.7 คมกว้าง 2 นิ้วนะครับ สัน 5 มิล มีทั้งหมดนะครับ จำนวน 13 เล่มนะครับ เสียขอเสนอราคาที่จับต้องได้ เพียงเล่มละ 600 บาท พร้อมฝัก พร้อมส่งนะครับ สำหรับล็อตนี้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สร้างจากเหล็กแหนบนะครับ มีดคมจัดสับหั่นฟันได้หมดเลยนะครับ ราคาเพียง 600 บาท พร้อมฝักพร้อมส่งนะครับผม สนใจนะครับ ติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ 089 756 0208 ครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ